ตอนนี้มีผีเข้าสิงร่างน้องผมนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผีเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับผมวันนี้ <laughs> ผีเป็นอะไรเนี่ย <laughs> ผี <laughs> ผีเข้าร่าง <laughs> ผีมานี่ผี ผีมานี่ มานี่
ระวังลูกระวัง
ผีนอนตายไปแล้ว
โอ้ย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 ระวังลูกระวัง นิวอย่ามาทางนี้เดี๋ยวโดนอีกคองล้มลง
ตอนนี้ผีเข้าสิงร่างน้องผมนะครับผม ตอนนี้ น้องผมเป็นตัวอะไรไม่รู้นะครับผมเป็นจูออนเลย ผมก็ยาว ไม่จับ
แม่มาแล้ว
อะไรเนี่ยผีจูออน